มึงว่ากูเลวป่าวะ
เลวเรื่องอะไรอ่ะ
ก็กูกับมึง
งั้นผมก็คงเลวเหมือนกันนั่นแหละ
คือเขาไม่ได้มีแค่กูอะเขามีคนอื่นเมื่อคืนกูก็เห็นรูปแล้วเมื่อเช้ากูก็เห็นรอยวะ
พี่ก็เลยทะเลาะกันกับเขาเหรอ
มันก็ไม่อ่ะเขายังบอกรักกูปกติแต่กูรู้สึกไม่เหมือนเดิมว่ะ
แล้วพี่จะทำยังไงต่อ
กูไม่รู้ว่ะกูกับพลอยคบกันมานานนะเว้ยแล้วมันไม่เคยเกิดเรื่องแบบนี้อ่ะแล้วยิ่งช่วงนี้กูก็มีมึง
ยังเป็นอย่างนี้ตลอด ยังคงรักเธอไม่เคยจะเปลี่ยนแม้วันนี้ฉันไม่มีความหมายอะไร